เนี่ยข้างล่างอยู่นี่
ครับผมครับ
นี่มาดูนี่
พอดีมาเจอต้น มะกวาครับ มะกวาป่า กำลังสุกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวจะไปเก็บเบิ้งเดี๋ยวถ่ายเบิ้ง มะกวาป่าครับเต็มต้นเลย เดี๋ยวครับไปเบิ้งนะครับเด้อ นี่ครับ ลูกว่า โอ้มะกวาครับคุณนะ
แม่มาชิมตรงนี้เลย
พี่ครับ เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย
ร้อนคักร้อนเนี่ย
สายสาย
นอกบ่ใหญ่ดอก
โซ่พี่น้องมึงเดี๋ยวเด้อ
เด้อ นอกหาก็ขึ้น
เฮ้ยเอาเอาเอา
สิได้บ่เนาะ
โอ้น้องใหญ่สำเร็จวะ ลุ้นมึงเนาะ ลุ้นมึงเนาะ
ทำหน่อยซิมใหญ่กว่า
เอ้ย
เอาเดี๋ยวอีกนี่เด้นอนึงนี่นี่นอ
ฮะดิ อืม
โอ้ยซับตัวน้อง
โกน้อยเขาเด็ดย่างไก่เนาะ
เอากิน เรือเขาเนี่ย
โกใหญ่เขาเมื่อไหร่
ฮะ ไป
อ่าพี่น้อง
ต่อ เฮ้ย วันนี้นี่นี่มามา
ฮะ ฮัน
ต้มเด้อ
ขี้ตมบ่เข้าไป โอ้ น้อยใหญ่อยู่น้อยนี่
เฮ้ยน้อยใหญ่เสีย เขาบ่มาเอาเขาอันนี้
ผุนฟังนั้นก็มีน้อน้อยมันฟังนั้น ก็เดียวกันท่านละ
เออ ขึ้นบ่ได้
บ่มีมันแห้งแล้วนะเอกก็ได้ โอ้มือนี่ ใส่
ขาบ่มีแห้ง โอ้ยอยู่เถินกันไม่ได้ซื้อ
โอ้นอนนี่ก็ นอนใหญ่อยู่พี่น้อง
หลายกาด
นอนใหญ่นอนใหญ่โอ้เป็นตะหาวอยู่นอนนี่แบบนี้ ผู้น่าโซ่
นี่
โอ้เดี๋ยวกัน
ขออนุญาตเด้อ
เก่งนะ
ดูน่า โอ้นอนใหญ่อยู่พี่น้องผู้น่ะ
เอามา
เอ๊ะ
มันเอาหญ้าบ่เข้าไปเลยบ่
เอาหญ้าบ่ เอาจงไว้ผู้อื่นกินแน่ มา เพื่อผู้อื่นเขามาหาน้ำเฮาเขาก็จะกินได้
นี่แรงมาก แรงมากเอาไว้ให้มันใหญ่
อืม ไว้ผู้อื่นกินน้ำเนี่ย เอาพี่ฟิล์ม
หากันยกมา
เอ้ยพี่โล พี่ฟิล์มก็จมเมื่อยหอนเพิ่นว่า
มันแดดเด้มันร้อน
มันแดด บ่คักคืนหาหอยเลยเพิ่นว่า
เออสำคัญ
<laughs> เอาเอาครับบนเลย เอาแดดหอนเลย
ตอนตอนออกมาดิลมเย็นสบาย พอมาหาข้าวเดียวปุ๊บ
แดดเอาเลยบ่ลูก
นะ เทวดาก็เป็นใจอะเนาะ ที่ว่ามันเย็นๆนี่เหรอ
โอเค ขออนุญาตเด้อ
ว่าสิหาไปต้ม
ขออนุญาตเด้อ ไปนะ
ว่าสิหาไปต้มขายกัน คือสิบ่ได้ขายหรอก อ่า อ้าวพี่พิมพ์ ไปได้เก็บใส่ถังลูก หันหน้ามาสู้สองนิ้วหน่อย ส่งคือสิบ่สู้ที่เนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อยล่ะ
โอ้ยเด่นเด่นเด่นนี่ได้พี่น้องเลย
มีอยู่บ่ เดี๋ยวไปไปไปเดี๋ยวบ้าฟีไปนะ
ได้นอนจะนี่ก็เอา
อึ๊บ ตามมาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยว ถ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
แต่ว่าเอายากขนาดจะละนอน
เออเออ ไป
น้ำไหลคนนี้ นี่นะ เดี๋ยวพี่น้อง ยามนี้มีแต่นอนซ้ำนี่แหละ
ไป
เห็นบ่ เอาแม่มือเอาไปแม่ ยามนี้เป็นนอนสำนึก
อ่าอันนี้เขาให้ตัวนึงนะ
เดี๋ยว ใส่
อ่านั่นน่ะนะ
โอ้ มือเขาบอก
เรือเขา
เขาแต่ว่าเขาเนี่ยได้โอ้ได้สองหอยคน นี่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 คน นี่นี่เด้
ไป
นี่เด้ นี่เห็นปะนี่
โอ้น้อยใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่อีกงอนนึงนี่
อืม
นี่เห็นปะ นี่เด้ เห็นเด้ เห็นปะ
อืม เอาเอานอนนะก่อน นอนน้องเจ้าน่ะ
เดี๋ยวนอนที่ไอ้บอลก่อน อ่ะนอนน้อยหน่อย นอนนี้เนาะ โอ้ มือจนซอยเบิด
อืม ใช่ละ นอนนี่บ่ เอามาลุ้นกันพี่น้องนอนนี่สีใหญ่บ่ โอ้ฟังเสียงก็เป็นตัวนอนใหญ่แล้ว เออ
นี่
เออได้การได้การ
นอนนี่เด้
เออก่อนนี่มันนะวะ ก่อนนี่เหลือตาเขา เขาย้างไก่ โอ้นอนนี่ได้
เสียมก็เมื่อยพอเสียมแล้ว
ก่อนนี้ได้สามสี่นอนแล้ว
เสียมใส่ปุ๋ยยาง
โอ้นอนใหญ่อยู่พี่น้อง สงโรคระบาดโรคโควิดนี่
ซับที่นอมันเลย
หาเงินก็ยากพี่น้องเอ้ยไปค้าไป
อีกว่างูอ่ะ
ไปค้าไปขายกับบ่ได้ โอ้ นางเอกสับขาดเมิด
เอามันอยู่หกเนาะ
มา
เดี๋ยวเราจะ
พี่ อือ ก่อนนี่น้อยใหญ่เลยพุ่นน่ะ เขาบ่เข้าน้อยนี่ เห็นบ่ยาวๆนะ เห็นจะเข้าไปได้ไอ้ฟิล์มมุดเข้าไปหักนะลูก
ตัวใดโอ้
ไอ้ฟิล์มเข้าไปได้ฟิล์มเข้าไปได้
พูดพูดเหยียบไปทางพุ่นน้องไงค่ะ
ฟิล์มฟิล์มเอาเลย
โอ้มาพี่พี่บ่ต้อง นี่อันนี้อันนี้อันนี้มาเนี่ย
ผมใส่กระบอกอยู่
พี่พี่พี่
เออเดี๋ยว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 
ให้ลูกมาเข้าทางพี่
มาลูกมา ฟิล์มเอาดอกนี้นะลูกนี่ เห็นไหมนะยาวๆนะ
อ่ะ
มานี่ลูก
เข้าไปนี่หักเลยเข้าไปนี่หักเลยเข้าได้ เออเข้าไป โอ้พี่ฟิล์ม มาช่วยงานได้เยอะๆหักปกเลย ยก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 
มันมีทางโล่งเข้าไปไหมน่ะ
ไม่มี
นู่นต้องเข้าฝั่งนู้น
ทางนู้นก็เต็มทางนู้นหักเต็ม
อันนี้เข้าหุ่นเดี๋ยวเดินแม่ไปเข้าหุ่น
มามาลูก โอ้นอนใหญ่อยู่พวกน้องตัวนี้
เอาจังได๋สิได้นอนนั่น
มันเข้าบ่ได้ยังมันเข้าได้ทางเดียวถึงอ้อมไปหันยังวะ
เห็นอยู่บ่นอน
พี่เห็นอยู่บ่ลูก
หุ่นพี่ มานี่มานี่ต้องเข้าฝั่งนี้ลูกออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้บ่ลูกกู ผมนะคะครับไป โอ้ยน้อยใหญ่ก็นี่ตัวนะฮะ เอาเสียมพ่อใหญ่พี่ซี่
บุญครับ เสียมเสียมขยัน เสียมไปก้อน
เสียมือเลย
เสียมก็จะไปก้อนละเสียมเสียมขยันขนาดเลย
เสียมก็ยักมือ
เออพี่น้องเอ้ยน้องไม้บ้านคำตะกา
หากินอะ
ท้ากกแดง ลุ่มน้ำสงครามพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามภาษา บ้านเฮา โอ้น้อยใหญ่อยู่
ตัวตัวอยู่หันใหญ่ลูกควายบ่บ่เข้าไปลูกมันหกมันหกยานไปเถอะพอมา บ่คุ้มกับย่ามันลูก
พี่พี่เห็นนอนึงจะเข้าไป
<laughs> หน่อยใหญ่เด้
เออเข้าไปได้ปะลูก
ได้อยู่
เข้าไปเลย
อย่าเฮ้อเข้า
ไปเลยมุนเข้าไปลูก
แต่ประเด็นคือยังหาน้องมันบ่พออะ
โอ้นี่นี่นี่แม่เข้าไปได้เลยนี่ บ่ต้องไปสิ
โอ้ยมีทางเข้าทางพุ่น เด้อ
เด้
พี่ก็บ่เห็น
ทางเข้าอยู่ห้างแม่พี่
อยู่สิ
เดี๋ยวแม่เอาเองแม่เห็น
หา
เจอแล้วครับนอนี้ครับ นางเอกมนอย่างเดียว เสียมใช้บ่ได้เขาไปหักเอาเลยนอนี้
จะเข้ายุดมึงนี่แต่หามบ่พอ บังตาฟิล์มไว้
เบิดหัวหา
เป็นไง
สู้
สู้ตาย เต็มมือแล้วนี่
เอาไอ้ทางอยู่ไหนล่ะ
ทางทิมอยู่พุ่น
เหรอ
ถือเนี่ยไปไปใส่ทางก่อน
เอา ไปพุ่นเลยไปเจ้า
ก็ออกพุ่นเลยเลยนี่
เอาว่าสิไปหานอก่อนนั่นเดี๋ยว
บ่
มันมัน มันมีไหมทางนี้
นี่บ่เอาทางอยู่นี่จะค่อยเป็นยังไปเอาถัง
อืม เออเอา
กองไว้นี่
มาลาเข้ามุมไม่เจอซ้ำ
เดี๋ยวมันหมอยู่
กำลังหาอยู่
ใส่หนัวเพราะก็ยังบ่เห็นอยู่
พี่ก็ยังบ่
โอ้ยทางมันอยู่ในใน
ข้านเข้าไปลูก
บ่บ่ให้ลูก
นางเอกอยู่ในผมครับ โยนออกมาเอา พี่เพิ่นเก็บออกมาพี่ครับ เต็มกระต้าแล้วล่ะคนนี้
สิออกแล้ว
สีมือแล้วพี่น้อง
อันนี้มีดนี่
ว้ายยังแจ้งมาได้
จัดการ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 มีดไว้ก่อน
บ่อันนี้อันนี้
พี่มีเอาดู
ยื้อเอาได้อยู่ เตรียมนี่ก็สิคือสิบ่ได้มือนำบ่เบิ่ง
ไม่หรอบ่ โอ้ได้พี่น้องพี่นะเต็มกระต้าเลย
ถวายผ้ากินจนมืด
ไป เมื่อแล้วบัดนี้
พี่นะ พี่
หอนละ
โอ้ลายแท้ผมแล้วก็เด้อสิมาหาเธอนะ
เออถมไว้บกไว้ ยักสองสามมื้อสิมาหาไหม มื้อนี้พอละได้แกงละจงไว้ผู้อื่นกินแน่ ไปพี่น้อง
เอาลูกนะลูกบ่ขึ้น
โอ้ย
พูด มาแล้วนักเอก คานออกมาแล้ว
โอ้ย เมื่อยขนาด แต่ว่า
เอ็นไหน
ลายขนาดเนาะไหม มีลูกก่อเขาเจ้าบ่ได้มาหามั้งทาง
ทางนี้ผมมีคนมาหาทางนี้
แม่น ก่อน
เดี๋ยวหน้าเฮามาลงพี่รถ
ก่อนนี่หายัง
พอละพอละไว้ผู้อื่นกินแน่ เสียมกับ
อยากได้หลายขวดแล้วไม่ไง
เสียมกับรุดพ่อเสียม
เสียมเพิ่นใหญ่ที่ฟรี เสียมเบ้าฟรีนี่ซ้อมเสียมก็บ่เป็น
เออนี่จังสิละเบ้าฟีสมแบะ
ไป
ไป
โอ้ยเหนื่อย ว้า
ไปตาม ขาน้อยมา
โอ้ย
ยกขาหน่อยได้
ยกขาก็ยกบ่ขึ้น หาหาอีกจะขอบ่ได้บ่
มารัด พอละพอละ ไว้มืออื่นมา หาไม่นะ โอ้คลิปนี้ ทีมงานส้มแบนี่ลงทุนขนาดเลย เพื่อพี่น้องประชาชนผมเบ้าฟีส้มแบกันจนทรงแตกดูก พี่ฟิล์มก็เหือแตกอ้อมสัน
ที่จะใจดูเพราะอย่างโอน
ที่ทรงแตกดูกบ่แม่นเพราะอย่างเดียวเพราะมันมันโอนพี่น้อง โอ้ตายตายตายขึ้นได้บ่ได้มุง เฮ้ย
โอ้ยร้อน
หอนดิ
ไปขี่รถไปให้มีเย็นได้แท้
ไปถึงรถละ